ลิเกรุ่นจิ๋วของเรานะครับ จากนางเอกลิเกนิโกรนะครับ จาก น้องขาวคมขำน้องดำคมคายพบกับน้องศิวพรศรสุพรรณหรือน้องแตมนะครับ ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์นะครับตอนนี้อยู่ป .5 นะครับป .4 และก็ติดตามไปด้วยน้องขาวคมขำ น้องพันธ์ศรสุพรรณนะครับสองดาราวัยรุ่นหญิงของ Auemporn Sornsuphan ซึ่งจะก้าวขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
ว่าโลกทุกวันผันแปร ไปตามกระแส ชีวิต มีเรื่องเข้ามา ต่อติด เหมือนพรหมลิขิต ตื้อเตียม ฉันเกิดมาเป็นสตรี ก็ย่อมต้องมีความอายแม้จะ ไปไหน มาไหน ต้องรู้จักอายจากเนียม ฉันมีระเบียบอยู่ใน ระบบ ฉันรักขนบธรรมเนียม เขาว่ามีผัวเยี่ยวของ หนูก็อยากลองมีผัว ไม่รู้จริงหรือมั่ว หนูอยากมีผัวเหลือหลาย รีบมามีผัวกันเถอะพี่น้องรับรองเหี่ยวของสบาย ฉันเองมีชื่อว่ากระถิน ฉันเองมีชื่อว่ากระท้อน วันนี้ตั้งใจว่าจะไปขึ้นเฝ้าองค์หญิงอมรรัตน์เธอไปกับฉันไหม ไปสิจ๊ะ งั้นเราไปกันเลยแวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่าโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปก็มันไม่ดีไม่งาม ก็เลยทั้งสองทำเป็นข้อ ว่าเป็นว่าดูใช่ไหมถ้าเธอเข้าว่าจะเข้าทางเลยอย่ามองตรงนั้นฉันไม่มีโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ ตอนนี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปได้เก็บรักษา
ทันใดนั้น พบกับหลานชาย Auemporn Sornsuphan ชาญชัยศรสุพรรณ แม่แม่ ออกมาฉากแล้ว เก๊กเลยฮะ มันหล่อขนาดนั้นเลยเหรอ หวัดดีแม่หนู
สวัสดีจ้ะ
จะไปไหนกันเนี่ย
จะไปขึ้นเฝ้าองค์หญิงอมรรัตน์
ก่อนไปขึ้นเฝ้าได้หิวไหม
ไม่หิว
หิวไม่หิว รู้ว่าหิวพี่จะพาไปกินส้มตำ เผ็ด
โอ๊ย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 เผ็
พอแล้วนี่หนูพอเผ็ดใช่ไหม
ด ใช่
ถ้าเผ็ด เดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟัง ไปเที่ยวกันไหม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 
นานไปมั้ง
เอาใหม่กันแหละไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
พ่อ ตับของแกมันกระจอกดูตับของเขาเนี่ย
กระจอกไหนไหนขอดูหน่อยสิ
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกันที่แล้วสบาย จะดูพาไปกินตับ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 
ตกใจหมดเลยฮะ สู้ไม่ได้แม่ คนสวย อยากมีผัวไหมจ๊ะ
อยากมั้ง
รีบมีผัวกันนะ ปีหน้าน่ะผัวแพง
พ่อ
จริงๆรีบมีผัวกันนะแม่ปีหน้าผัวแพง ถ้ามีผัวแล้วมันดีนะ
ทำไมอ่ะ
มันเจียวพอง พี่คุณเดช มาขวางแม่นางทั้งสองคนตอนนี้ ต้องการแม่นางเป็นเมีย เด็กตัวแค่นี้เด็กแม่ ถ้าเจ้าสวยกัดมาได้สวยยิ่งกว่าดาว เธอช่างสวย